สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไป สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 3 กันข้อที่ 3 โจทย์ถามว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560นะครับแก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบัน หมวด ที่เกี่ยวกับ การปกครอง ส่วนท้องถิ่นมีกี่มาตรา ช้อยเมงนี้กอไก่3มาตราขอไข่5มาตราขอควาย6มาตรา งองู9มาตราจอจาน10มาตราข้อนี้ตอบข้อไหนครับที่เกี่ยวกับการปกครองท้องถิ่น ข้อนี้ตอบข้อ ขอควายนั่นอีก6มาตรานะครับ ซึ่ง ทั้ง6มาตราก็คือ อยู่ในมาตรา249ถึง254ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูว่าการปกครอง ส่วนท้องถิ่น6มาตรานี้กล่าวว่าอย่างไรบ้าง ท่านก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับข้อสอบก็เคยออกมาแล้วเกี่ยวกับ การปกครองส่วนท้องถิ่นท่านก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับแต่ในโจทย์ถามว่ามีกี่มาตราก็คือ6มาตรานั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้3ช่องทางช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook ช่องทาง TikTok ครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่3ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ